เกิดเหตุการณ์ขึ้นก็คือ
ใช่ครับผม
คือมันเป็นเป็นวันปีนั้นมันเบญจเพสเราก็ไม่คิดว่าเบญจเพสมันจะแรงขนาดนั้น แล้วผมก็ได้
แล้วเติร์ดก็ อ่ะ
เขียนสิ่งนี้ระหว่างบวชหน้าไฟ เขียนเนื้อเลย ได้ word เลย แล้วก็พอสึกปั๊บไปนั่งร้องให้บิลลี่กับพี่พรีน ฟัง เพลงเนี้ยค่อนข้างคล้ายๆ Tears in Heaven เพราะว่าเราแต่งจาก ความรู้สึกเดียวกัน ถ้าเราเจอเขาอีกบนสวรรค์หรือในในภพหน้าในภพภูมิหน้าในโลกหน้าเขาจะจำเราได้ไหม
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
อันนี้ก็จริงๆเป็นเพลงทะเยอทะยานเหมือนกันฮะแต่ว่าอีกแบบหนึ่งฮะเป็นเพลงแบบ hibernate อยู่คือ
อีกแบบ
ตอนเราทำเพลงยังคงสวยงามครับของอัลบั้มผู้เดียว แล้วยังคงสวยงามเนี่ยก็เป็นเพลง มันมันเพิ่งจบคิดแต่ไม่ถึงมาเนาะความทะเยอทะยานยังยังไม่จบเราก็เลยแบบใช้สูตรเดิมคืออ่ะ ไม่รอดใช่ไหมกูกูไปเวอร์ชันใหม่ละ
อืม
ทะเยอทะยานหา possibility ของเพลงยังคงสวยงาม
พวกเราเป็นคนที่พวกพวกเราเป็นวงชอบทำ demo
มันช่วงนั้นพอดี
มันใหม่
ใช่ครับเป็นช่วงนั้นพอดี
ยัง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 ฟิตอยู่
ก็เลยเจอเวอร์ชันนี้ครับของยังคงสวยงามพอไปประมาณเล่าให้สั้นๆก็คือยังคงสวยงามกลับไปใช้เวอร์ชันเดิมเวอร์ชันนี้เลย เลยวางไว้เพราะเพราะว่ามองว่าเนื้อเพลงยังคงสวยงามครับ
เก็บไว้
ทุกความรู้สึกที่ดีเอาไว้อย่าให้หาย
เนื้อพวกนี้ครับมันเหมาะกับอันเก่า
แล้ว
ดนตรีและ demo และเมโลดี้ทั้งหมดของอันเนี้ยเราเลยเก็บไว้
เก็บในเก็บไว้ในสต็อก
รอ รอเนื้อเพลงที่เหมาะสมเมื่อวันหนึ่งมันมา
จนกระทั่ง
จนกระทั่ง ทาดา
จนกระทั่ง เกิดเหตุการณ์ขึ้นก็คือ
ใช่ครับผม
คือมันเป็นเป็นวันปีนั้นมันเบญจเพสแล้วเราก็ไม่เราก็ไม่คิดว่าเบญจเพสมันจะแรงขนาดนั้น
นั่นแหละแล้วคือเติร์ดเองก็บอกว่า เอออยากอยากเขียนเพลงให้เขา
อยากเขียนเพลงให้เขา แล้วเรามีอันเนี้ย
พยายามหาแบบทักมาทักมาบอกว่าแบบไมโลบิลลี่มีมีคอร์ดมีอะไรไหมแบบตอนนี้ไม่มีไอเดียอยากได้อะไรวางพื้นไว้หน่อย
ในหัวก็พูดเลยมี
ในหัวก็เลย
อันนี้ไง
this is the one เติร์ดมันรอนายอยู่ แล้ว
แล้วผม
มี
เติร์ดก็
ก็ได้
แน่นอน
อ่า
เขียนสิ่งนี้ระหว่างบวชหน้าไฟ เพราะว่า เราไม่อยากเล่นมือถือ เราแบบว่าเฮ้ย ใส่ผ้าเหลืองแล้วเขาห้ามเล่นมือถือเปล่าซึ่งพระคนอื่นก็บอกว่าเล่นได้นะเราบอกว่าไม่เอา อย่างเงี้ยเราก็เลยนั่งแล้วก็จะหลับก็ไม่หลับผมเป็นคนหลับยากผมเป็นโรคนอนไม่หลับเป็นเป็น physical insomnia แล้วก็เลยนั่งแล้วก็ จำทำนองได้ว่านานานา นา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 เขียนเนื้อเลย ได้ word เลยแล้วก็พอสึกปั๊บไปนั่งร้องให้บิลลี่กับพี่พรีน ฟัง
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวัน
ไม่โหลดได้ปะ
ไมโลไม่อยู่ วันนั้นไมโลเหมือนไปกลับกลับไปก่อนใช่แล้วก็ให้ไมโลไป compose ท่อนฮุกต่อว่าทำนองจะเป็นยังไง แล้วก็มาเขียนต่อแล้วก็กลายเป็นถ้าเราเจอกันอีก
ใช่แต่เราจะมีการเปลี่ยนท่อนฮุกเนาะเพราะเดิมฮุกมันคือยังคงสวยงามเลย
มีการเปลี่ยนท่อนฮุก
ใช่มันคือเก็บทุกนั่นแหละครับ
ผมยังเชื่ออย่างงมงายนะครับ ว่าป๊ากับแม่ผมทำให้เพลงนี้มัน มันดังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คือ เราสูญเสียคนรักสูญเสียครอบครัวอ่าแล้วเราอยากรู้ว่าถ้าเราไปเจอเขาเขาจะจำเราได้เปล่าแค่นี้
มันเป็น Tears in Heaven เวอร์ชันของ Tilly Birds
อ่าอะไร feel นั้นก็จะว่างั้นก็ได้
ตัวดนตรีนี่คือมันลงล็อกว่าไอเดียนี้มันจะต้องมาลงกับเพลงนี้หรือเปล่า
ผมว่า มันดนตรีมันยิ่งใหญ่ครับยังคงสวยงามมัน มันไม่ยิ่งใหญ่เท่าดนตรีอันเนี้ยฮะ
มัน อืม มันเป็นความสวยงามมากกว่าแต่อันนี้มันเป็นความยิ่งใหญ่แบบการ
ใช่ครับ
เล่าเรื่อง ที่ มัน มัน ถ้าเป็นนักร้อง ร้องแบบสุดตัวอะ สุดใจอะ ในทุกโน้ตอะ ตั้งแต่ต้นจนจบ ตอนจบนี่ยิ่งสุดใจเลย อะไรเงี้ย เออ แล้วเรารู้สึกว่ามัน เหมาะมากๆ
เอาชีวิตหรือ craft ก็ craft สุดๆ inner ก็ inner สุดๆมันคือตัวตนของ Tilly Birds ที่ทำให้ได้รับความยอมรับด้วยหรือเปล่าครับ
พวกผมว่าจริงๆถ้าคนคนทำงานอ่ะก็น่าจะ get อยู่แล้วแหละครับว่าว่าเราตั้งใจทำงานเราอยากให้งานออกมาดี แต่ว่า ของของพวกเรามันจะเป็น feel แบบ มันได้ยังมันสุดยังแบบว่ายังมีนะที่แบบว่าบางเพลงที่เข้าห้องอัดแล้วอ่ะก็ ไม่ชอบคำนี้อ่ะ <laughs> เปลี่ยนได้ไหมอ่ะแบบว่ามันมีคำไหนที่ดีกว่าคำนี้ไหมหรือว่า เออเออเอออันนี้ท่อนนี้แบบ โหเนื้อเพลงยังไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ยมันมีนะเราพยายามแบบ ไปให้ก็สุดจนถึงกระบวนการสุดท้ายเลยอะครับ จนถึง mastering เลยอะ
สำหรับสมาชิกคนอื่นมีมุมมองยังไงไหมครับ
พูดไงให้มันไม่ชมตัวเองวะ
เออ
<laughs> เออ เพราะว่าพวกผม ทั้งสามคนชอบเพลงตัวเองมั้งครับ แล้วมันก็ดันบังเอิญมีคน จำนวนไม่น้อยชอบเหมือนกัน ครับ
อืม
แล้วผมว่าตรงนั้นแหละที่ ทำให้เราเป็นทุกวันนี้ได้จริงๆ
เวลาถามงี้ก็รู้สึกว่า เป็นเรื่องบังเอิญแบบนั้นจริงๆครับ แบบว่ามีคน ชอบเหมือนกันเยอะ ชอบแนวเดียวกันเยอะอะไรเงี้ย ใช่ แล้วก็ ในจำนวนนั้นก็ คง ต้องขอบคุณคนที่ appreciate ใน การ ตั้งใจทำผลงานของพวกเรา เพราะว่าตั้งใจจริงๆ ใช้เวลากันเยอะจริงๆ ในการทำ แต่ละอัลบั้มแต่ละเพลง เป็นความบังเอิญที่น่าประทับใจเสมอครับ
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า